รถแท็กซี่รถแท็กซี่ครับผม กับปัญหาเกียร์ อาการเกียร์กระตุก มาด้วย ปัญหาเกียร์นะครับ ก็เดี๋ยวลองวิเคราะห์ดูก่อนว่า เป็นอาการยังไง ป๋าก็ ตีกลับมา ตีกลับมาก็บอกไม่ถูกนะครับต้องลองให้ รุ่นนี้เป็นเกียร์ CVT นะครับอันติด เราไปลองกันนะครับ อันติส โตโยต้าอันติส อ๋อ เสียงดังอยู่ภายในเกียร์นะครับ ลักษณะฟังเสียงแล้วเหมือนสายพานขาดนะครับ สายพานมันแตกแล้วมันมีเสียงฟาดอยู่แป๊บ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 อยู่ข้างใน โอเครู้เรื่องครับอาการอย่างนี้ ก็ซ่อมไหวครับอาการอย่างนี้ซ่อมได้คุ้มอยู่ครับ อาการอย่างนี้ซ่อมคุ้มอยู่อาการเสียงดังแคบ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 เหมือนลักษณะสายพานมันแตกนะครับมันแตก เกียร์ยังไม่กระตุกนะครับเกียร์เปลี่ยนได้อยู่ แต่ลองแรงไม่ได้ครับอาการนี้เดี๋ยว มันจะหนักกว่าเก่านะครับก็ต้องรื้อดูก่อน อาการแบบนี้ต้องรื้อดูก่อนนะครับผม รอบเครื่องอะไรก็ยังอยู่ปกติสัดส่วน วัดรอบ ที่วิ่งกับความเร็วก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สำหรับ Toyota Altis ก็ ประมาณนี้นะครับ อาการวิเคราะห์เบื้องต้นแล้วก็เดี๋ยวต้องยกเกียร์ลงอย่างเดียวเลยครับ ไม่ค่อยได้ซ่อมนะครับรถ แท็กซี่ไม่ค่อยได้ซ่อมนะครับ ก็แต่มาแล้วก็เราก็ต้องทำนะครับต้องซ่อมให้ ไม่มีปัญหานะครับ ก็ มีสมาชิกแท็กซี่อยู่หลายคันนะครับในโคราชก็สามารถ แวะกันเข้ามาได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราซ่อมไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเฉพาะซ่อม Ford Mazda นะครับรถรุ่นอื่นๆเราก็ซ่อมนะครับ สำหรับระบบเกียร์เราซ่อมให้หมดนะครับ ระบบเครื่องยนต์ระบบไฟแวะกันเข้ามาได้เลย รุ่นอื่นเราก็ทำให้ถ้าเข้ามานะครับแต่หลักๆของเรามันอยู่ ที่ Ford กับ Mazda นะครับ วิเคราะห์อาการให้ครับเพราะว่า รถแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์นะครับก็เรียกว่า มันระบบมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะครับคือเรื่องพื้นฐานเหมือนกันหมดนะครับมันจะไปแตกต่างกันที่ตรงฟังก์ชันของรถนะครับ ความแตกต่างของมันอยู่ที่ฟังก์ชันนะครับถ้าเราสามารถเข้าใจฟังก์ชันของรถได้เราก็ซ่อมได้หมดทุกยี่ห้อเลยครับ ไม่ต้องกังวล สำหรับคันนี้เดี๋ยวเราต้องยกเกียร์ลงนะครับ เพื่อดู ชุดสายพานชุดแผ่นคลัตช์ ชุด torque ทั้งหมดนะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยติดตามตอนที่ว่าเรายกมาลงวิเคราะห์กันนะครับขอบคุณมากครับ